หลังจากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ รับคำร้องของนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ อดีตสวสรรหา ให้ตรวจสอบรถยนต์โรลส์รอยซ์ทะเบียน พพานออ่าง สี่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  กรุงเทพมหานคร ที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รองนายกรัฐมนตรีใช้เป็นพาหนะมาทำงานในทำเนียบรัฐบาล ในช่วงที่ เจ็ด หน่วยงานระดมปราบปรามรถเลี่ยงภาษีอย่างจริงจัง ข้อมูลของกรมศุลกากรพบว่ารถคันนี้นำเข้าโดยบริษัท Absolute Auto จำกัด เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยสำแดงราคารถยนต์ราว สอง ล้านบาทเศษ และชำระภาษี เจ็ด ล้านบาท ในขณะที่นายเรืองไกรระบุในคำร้องว่ารถคันดังกล่าวมีราคาประมาณ สองแสนเก้าหมื่น เหรียญ เป็นเงินไทยราว เจ็ดล้านห้าแสน บาท หากรวมภาษีนำเข้าจะมีราคา ยี่สิบสี่ล้านหกแสน บาท ในเรื่องนี้ทางนายธนิตเพ็งดิษฐ์อธิบดี ดี เอส ไอ ได้เปิดเผยว่ารถคันนี้นำเข้ามาทั้งคันอย่างถูกต้อง ส่วนประเด็นการสำแดงราคาต่ำกว่าความเป็นจริงหรือไม่นั้น เป็นหน้าที่ของหน่วยงานศุลกากรที่จะต้องตรวจสอบ ส่วน ดี เอส ไอ เองก็ดำเนินการสืบสวนในทางลับอยู่เช่นเดียวกัน
เกรย์มาร์เก็ต เนี่ยมันเป็นเหมือนทางเลือกหนึ่งของผู้บริโภค คือถ้าซื้อจาก ตัวแทนจำหน่ายก็แพงหน่อยนะครับ แต่ว่าได้มาตรฐานรับรองได้การ บริการ service หลังการขายที่ดี แต่ถ้าไปซื้อจากกลุ่ม เกรย์มาร์เก็ต เนี่ยราคาก็จะย่อมเยาลงมา แต่ว่าการรับประกันการ service หลังขายเนี่ยก็จะต่างกันไป ต่างประเทศเขาก็มีครับกลุ่ม เกรย์มาร์เก็ต เหมือนกับของเราเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นการจะไประบุว่า เกรย์มาร์เก็ต เนี่ยกระทำผิดเนี่ยยังไม่ชัดเจนอย่างที่ว่านะครับ ก็ยังเป็นเรื่องที่ ต้อง สืบสาวราวเรื่องกันต่อไปนะครับ ขณะนี้ ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษ แล้วก็ลดเป้าหมายที่อยู่ในข่ายต้องสงสัยเนี่ยเฉพาะรถจดทะเบียนประเภทรถจดประกอบ ซึ่งก็จำนวนมากถึง หกพัน กว่าคันแล้วนะครับ เรื่อง เกรย์มาร์เก็ต เนี่ยยังไม่อยู่ในข่ายที่เราดำเนินคดี
ขณะที่นายราคบศรีสุภอัตรองอธิบดีกรมศุลกากรระบุว่ากรมศุลกากรใช้ระบบของแกต คือเชื่อถือราคาที่ผู้นำเข้าสำแดงไว้ก่อนเพื่ออำนวยความสะดวกในพิธีศุลกากรให้มีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามหากภายในระยะเวลา สิบ ปีพบว่าผู้นำเข้าสำแดงภาษีอันเป็นเท็จจะมีความผิดตามกฎหมาย
ซึ่งที่ผ่านมากรมศุลกากรก็ดำเนินการในลักษณะแบบนี้หลายรายนะครับ แต่ทั้งนี้การจะกล่าวหาผู้ใดว่าเขากระทำความผิดทางอาญา เนี่ยมันก็ต้องมีหลักฐานต้องมีเหตุผลสนับสนุนนะครับ เพราะฉะนั้นในชั้นเนี่ย เมื่อยังไม่มีหลักฐานเหตุผลสนับสนุนนะครับ กรมศุลกากรก็ยังไม่สามารถที่จะไปกล่าวหา ผู้นำเข้านะครับ ว่ามีความผิด ได้
หลังจากนี้คงต้องจับตาดูว่าปัญหาการสำแดงราคารถยนต์นำเข้าแบบทั้งคันในราคาต่ำเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีและโรลส์รอยซ์หรูคันนี้จะมีหน่วยงานใดเข้ามาตรวจสอบอย่างจริงจังเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติหรือไม่ทีมข่าว เดลินิวส์ทีวีรายงาน